มันต้องใช้ทั้งเงินทั้งเวลา
อ่ะกูเข้าใจ
พี่บิม พี่บิม F ไม่ได้ F พี่บิม F เรา
กายกูขอโทษ
F เบอร์รี่บอกพี่บิม
กายกูขอโทษกูอยากได้
พี่บิม พี่บิม พี่บิม
กูอยากได้
พี่บิม
ทำไมสวนกูมันถึงขี้เกียมได้ขนาดนี้แม่งมีต้นถั่วโง่ๆต้นหนึ่งมีต้นมะพร้าวไม่สมประกอบอยู่หนึ่งต้นเอียงขวาเป็นหำกูเลยไม่ใช่หนึ่งต้นสองต้นโอ้โหแม่งละต้นนี้เล็กชิบหายทุเรศทุเรศที่สุด ทำไมฉันไม่มีต้นใหญ่ๆเหมือนกับคนอื่นเขาบ้างฉันก็อยากจะมีผลใหญ่ๆเหมือนกับเขาบ้างนะ และวันนี้เด็กขี้ฉา F Pongpitak อยากจะมีผลไม้ลูกใหญ่ๆกับเขาบ้างเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะโอ Robux ที่เหลืออันน้อยนิดของผมเนี่ยไปซัดไปแย่งคนอื่นมา <laughs> ไปดูที่เซิร์ฟนี้มีใครที่น่าสนใจบ้างเอาตั้งแต่ไอ คนนี้เลยละกันเอ่อชื่อคุณอะไรเนี่ยคุณบูตักเมเรสการ์เด้นคนกดไลค์สิบห้าคนเขาจะสวนดูอลังการมากเลยนะดูเป็นสัตว์เป็นส่วนแล้วก็มีคาปิบาร่าตัวใหญ่ๆตัวหนึ่งนกกระจอกเทศแล้วก็ มึงตัวอะไรเนี่ย ปูเสฉวนเหรอ เฮ้ยน่ารักว่ะอยากได้อะน้องน่ารักมากเลยอุ้ยนี่นี่มีสตรอเบอรี่ติดแบบสีทองด้วยนะแล้วก็มีสตรอเบอรี่ติดเอ่อวินสตั๊กนิดนึงนะครับผมซึ่งผลไม้เขาก็ดูไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะครับไม่ควรค่าแก่การขโมยสักเท่าไหร่เลยเราอยากได้ผลไม้ที่มันเวอร์วังอลังการอยากแย่งอะอยากได้อะเด็กขี้ฉารู้จักป่ะถ้าเราจะฉกของเขาสักอันนึงเนี่ยเออเราควรจะฉกอะไรดีกับสามสิบเจ็ดโอ Robux ของเราต้องเอาผลไม้ที่ติดสถานะใช่ไหมถ้าอย่างนั้นเอานี่ดีไหมนี่ไหม นี่นี่กีวีไม่รอช้ากูเอาเลย <laughs> และกูเอามาแล้วกีวีวินสตาร์ผลใหญ่เหมือนกันนะครับเนี่ยไหนไปดูซิว่าผลไม้ชิ้นนี้ราคาเท่าไหร่ I want to sell ทุเรศทุเรศชิบหายแม่งเลย เก้าพัน กูท้อว่าสามสิบเจ็ด Robux กูได้มา เก้าพัน บอกงี้ก่อนครับคนดูจริงๆอ่ะผมก็เล่นไอ Grow a Garden มาสักพักหนึ่งแล้วล่ะแต่ว่าคือตอนนั้นอ่ะพี่ปิมชวนผมเล่นตอนไลฟ์ยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วผมมาก็แบบเล่นตามพื้นฐานอ่ะผักลีเราซื้อเราปลูกแล้วก็อ่ะรดนงรดน้ำมีคนเข้ามาช่วยมีคนเอาของมาให้อะไรแบบนี้แต่ผมยังไม่เข้าใจตัวเกมอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับว่ามันจะต้องทำให้ใหญ่ยังไงทำให้ติดสถานะยังไงนะวันนี้ผมก็เลยแบบอยากจะมีผลไม้ใหญ่ๆกับเขาบ้างอันนี้คือเขากำลังทำอะไรอยู่ผมไม่เก็ตเลยอ่ะ แต่ไม่เป็นไรฮะเราก็ไม่มีใคร <gasps> โอ้โหมึงเข้ามาทีคอมกูแหลกเลยเฮ้ยเขาทำอะไรอ่ะ เขาวางสปริงเกอร์อุ้ยอุ้ยอุ้ยวางสปริงเกอร์ให้ผลไม้ใหญ่ขึ้นไปอีกครับเฮ้ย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 ใหญ่แล้วใหญ่แล้วใหญ่แล้วแล้วก็ทำ bug สปริงเกอร์คือคือคือยังไงคือทำ bug แต่ไม่โดนแบนเหรอมันเป็นสิ่งที่เขาอนุญาตให้ทำหรือยังไงมันใหญ่มากเลยตอนนี้ bug สปริงเกอร์ไม่โดนแบนครับอ้าว หรือว่า เราก็แค่ลองทำ bug สปริงเกอร์แบบเขาวะโอ้ยกูแหลกคอมกูค้างช่วยกูด้วย โอ้ยแหลกโอ้ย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 กูอยากได้กูอยากได้กูขอโทษกูขอโทษกูขอโทษ พี่ขอโทษ พี่ขอโทษพี่มือลั่นพี่เห็นของใหญ่ๆไม่ได้เลยกูชอบเลยโอ้โห สองหมื่นล้าน ทำไมสวนนายสวยจังอะพาชมสวนหน่อยดิถ้ามันมาอยู่ในมือพี่จะเป็นยังไงนะนี่คือการส่งสัญญาณบอกก่อนที่ขโมยอย่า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 โอ้โหนี่คือตอนนี้ไม่ใช่แบบฉกไม่ได้นะแหลกมากเข้าไปไม่ได้ด้วยสรุปแพ้ภัยตัวเองอี กูฉกไม่ได้ผลมึงใหญ่เกินไปละขออนุญาตเลยผลมึงใหญ่เกิน ไอ้เหี้ย Robux หมด <laughs> นี่กูเติม Robux สดๆเลยและกูจ่ายตังค์เรียบร้อยกูรอผลมึงโตกูรอผลมึงโต <laughs> เฮ้ยทำไมผลมันเหมือนโตใหม่เลยวะหรือว่ามันเก็บ แล้วไม่ให้กูฉกอ้าวโห ความชั่วกูบังเกิดไม่ไหวแล้วว่ะสงสัยต้องไปหาที่ระบายอารมณ์ละอือหือจริงๆนะไอ้สวนเนี้ยผมไม่อยากจะไปฉกไอ้ทานตะวันนะแต่กูบอกตรงกูเข้าไม่ได้โอ้โห โอ้ยใหญ่จังอะหอยใหญ่ หอยใหญ่พี่เอฟน่าจะชอบ โอ้ยเห็นหอยไม่ได้เลียอย่างเดียวเลย ผมว่านะวันนี้เรามาเป็นคนเลวเต็มรูปแบบเราฉกน้องๆไปแล้วเนี่ยผมว่าเราต้องไปฉกคนอื่นบ้างแล้วครับรู้สึกว่าเกมนี้กายหงิดเขาจะเป็นเอ่อฝันร้ายของเด็ก Roblox พี่ปิมก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน ฝันร้าย Roblox เจอ F Pongpitak ฝันร้ายกายหงิดไหม ขออนุญาตไปดูหน่อยแล้วกันว่าใน Discord พวกเขาอยู่หรือเปล่านะครับอุ้ย อยู่ด้วยขออนุญาตแฝงตัวย้ายเซิร์ฟเข้าไปอยู่ในเซิร์ฟนู้นก่อนแล้วกันครับและตอนนี้เราก็อยู่ในเซิร์ฟของพี่ปริมนะครับผมไลฟ์ปริมกายหงิดเทพซาสูตรศูนย์เจ็ดหรือกุยหงุดของเราโอ้โห นี่มึงสวนสุลต่านใช่ไหมเนี่ยกายหงิดฝันร้ายเด็ก Roblox โอ้โห แล้วนี่ อของปุงคิมใช่ไหมไลท์ปิมแม่งเหมือนสวนสนุกอะวิบวับวิบวับแสงเต็มไปหมดเลยครับนี่เขายังไม่รู้นะว่าผมเข้ามาก็ก็ก็เข้ามาเฉยๆเข้ามาเช็คเข้ามาดูเข้ามาอะไรก็อยากได้ผลไม้สวยๆบ้างบ้านฉันมันไม่มีอะนะไหนดูซิผลไม้แต่ละอันมันมีอะไรน่าสนใจบ้างโอ้โห ชูก้ายเป็นสามหมื่นสามโอ้โห รีแลกหมื่นห้าแม่งแท่งโคตรใหญ่ โอ้ โอ้โห หูช้างสามหมื่นสองพันล้าน อันนี้อันนี้ผลเลยเนี่ย สาบานกูมองไม่ออกจริงๆแล้วแม่งงอกออกมา <laughs> แม่งงอกออกมานอกรั้วด้วยอ่ะเหลือจะเชื่อโอ้โหนี่ขนาดแค่สองสถานะพันหกร้อยล้านแล้วโหแล้วสัตว์บ้านกายนี่คือเยอะมากเลยนะครับมีน้องจิ้งจอกมีน้องปลาหมึกนะครับผมแล้วก็อันนี้อะไรเอ่ย Ember Lily เจ็ดหมื่นหกพันล้าน อิจฉาอยากได้หูช้างไอ้กายว่าใหญ่แล้วเจอหูช้างพี่ปิม rainbow ขยับสีอย่างกับสวนสนุกแล้วอยู่ในบ้านซะด้วยนี่อะไรเนี่ย beanstalk อันนี้ผลผลนี้เท่าไหร่นะครับผลนี้เท่าไหร่ แปดพัน ล้านโอ้โห sunflower แปดพัน ล้านติดสถานะบึ้มบั้มซัมเบ้มาก rainbow น้ำผึ้งหนาว moon beanstalk honey grass แล้วนี่อะไรครับเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นเหมือนกายปะต้นพริก หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันล้าน ไอ้เฮียไม่กล้าขโมยเลยว่ะ ไม่ได้แล้วครับทุกคน อยากได้อยากมีสุ เห็นสวนคนอื่นเห็นสวนกายเห็นสวนพี่ปิมหันมาดูสวนตัวเองขี้เกียจชิบหายต้นมะพร้าวกูเอียงเป็นอะไรเลยเนี่ยทุเรศสงสัยเราต้องเข้า Discord ไปคุยแล้วครับผมไปทักทายหน่อยดีกว่าอันนี้คือคือห้ามเลยนะห้ามรู้เลยนะมาฮัลโหลสวัสดีครับฟู
สวัสดีจ้า
เป็นห่าอะไรเนี่ยอารมณ์ดีมาเชีย
<laughs> เอาพี่ก็ก็เพิ่งทำงานเสร็จเออแล้วอยากเล่นเกมด้วย
อ๋อวันนี้คุณไลฟ์นี่
อยากเล่นเกมด้วย
ก็มีเวลาให้พวกกูบ้างนะไม่ใช่อยู่กับเปาอยู่กับเอ
เอา อุ๊ย
เดี๋ยวนี้ไปไปไปมีแก๊งใหม่แล้วนะกายมึงรู้ไหมกูกับมึงโดนบีบออกจากแก๊งแล้วนะ
ไม่ ไม่ไม่ใช่ครับ
พี่เคยฟังเพลงไอ้นี่ป่ะ
เพลงอะไรวะ
ชาวนากับงูเห่าอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ถ้าเธอไม่อยากอยู่กับฉัน
ชิง ชิงชิง
จริง
เอีย
ไอ้ ไม่เป็นไรน้องอย่างน้อยน้องมีพี่นะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับคิดจริงๆทุกคนชวนผมเล่นผมก็เล่นหมดนะเออ นะครับ
เอาปกติโอ้ยผมชวนคุณมาเล่นเกมปลูกผักผมชวนเป็นเดือน
เอ้า
คุณไม่ให้ความสนใจเลย
คือคือผมไม่ยังเล่นไม่เป็นไงแต่นี่คือแบบผมอยากเล่นเกมกับทุกคนแล้วไงก็แบบอ่าเข้ามาหน่อยแบบศึกษาหน่อยตอนนี้ผมยังไม่รู้เลยเลยดูดิสวนผมยังขี้เกียจอยู่เลยพี่
เฮ้ยอันนี้คุณอยู่ในเกมเหรอเดี๋ยวผมดูแป๊บนึงดิ
นี่ไงผมเข้ามาแล้วผมเข้ามากระโดดโลดเต้นอยู่ในสวนของพวกคุณเนี่ยแต่ผมชอบหูช้างพี่ปิมมากแม่งใหญ่จัดเลยอะอยากได้อะ
ไอ้กายก็ใหญ่เนี่ยไอ้ดอกวิบวิบวับวับเนี่ยเอฟเห็นปะ
ไหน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 ไอไอไอเนี่ยเหรอของของกายเหรอ
เออไอ้วิบวับวิบวับอันใหญ่ๆอ่ะ
ชื่ออะไรนะมันชื่อ ไอ้ไอ้นี่ป่ะ
เอมเบอร์ลิลลี่
เอมเบอร์ลิลลี่โว้ ไอ้เหี้ยเจ็ดหมื่นหกพันล้าน
บ้าจัด
อืม
โอ้โห
ก็พวกพี่แบบลงแรงลงหยาดลงเหงื่อลงไม่ใช่แค่ในไม่ใช่แค่เหงื่อนะลงเงินด้วยประเด็น
อันอันอันนี้มึงใช้เวลากี่วันวะกาย
สองสัปดาห์อะป่ะพี่ปิมได้มาสองสัปดาห์ป่ะ
นานอ่ะนานมากอ่ะกูเฝ้ากันทั้งวันทั้งคืนอ่ะเพราะว่าบางบัฟอ่ะเอฟแม่งอาทิตย์หนึ่งแม่งจะมา
ใช่ ใช่
แม่งจะมาแบบ
มันจะมาแค่ตอนอัพแพด
อ
ใช่ใช่บางบัฟอ่ะนะ
ื ม
คือแต่ละสถานะมันติดแบบยากอยู่แล้ว
อืม
อย่าง rainbow อ่ะกว่ามันจะขึ้น rainbow ได้มันก็ต้องมีห้าสถานะอะพี่อย่างเอมเบอร์ลิลลี่มันมีอะไรบ้างวะ
เฮ้ยเดี๋ยวมากูไปเสีย
เอาเลยนะครับทุกคน
เสื้อมาวางเพื่อเปลี่ยนให้เป็น
ผมเอาเลยนะ
rainbow แล้วก็ต้องเก็บ
กาย
stack ใหม่มันเลยใช้ระยะเวลานาน
กูขอเลยเถอะ กูขอนะกูอยากได้
คือมันต้องใช้ทั้งเงินทั้งเวลา
อ่ะกูเข้าใจ
พี่บิม พี่บิม เอฟไม่ได้เอฟ พี่บิมเอฟเราเอมเบอร์ลิลลี่บอกพี่บิม
กายกูขอโทษ กายกูขอโทษกูอยากได้
พี่บิม พี่บิม พี่บิม
กูอยากได้
พี่บิมพี่บิมบอกเกมพี่บิมพี่บิม
กายกูอยากได้พี่ปิมผมขอผลดีแล้วกันผมขอผลดี
พี่บิม พี่บิม พี่บิมเอฟอย่าเอฟพี่บิมทำนานไอ้คุยไม่ได้เดี๋ยวเอาพี่บิมเอฟเอฟเอฟอย่า
ขอโทษ กายกูอยากได้
เอฟ
เฮ้ยเดี๋ยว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 
พี่เอฟ เอฟมันเอาผักผมไปพี่
ครับครับ
ไอ้มูลเมลอนกูหายกาย
เออไอ้ไอ้กาย
ผมเรียกพี่แล้วพี่อยู่ไหน
ไปเยี่ยวมากูบอกว่ากูไปเยี่ยว
ผมผมอยากได้มันจะเป็นแรงบันดาลใจให้ผมในการเล่นเกมนี้มากเลยพี่
ไอ้ เอฟไอ้เด็กชิ
พี่ปิม
ไอ้เด็กนรก มึงนี่แม่งกูแม่งสนาคำไหนมาด่าดีวะเนี่ย
พี่แต่ผม
โอ้โหแล้วมาดูไอ้หูไอ้การนี่ของมึงใช่ไหมน่ะ โอ้โห โอ้โหกูปวดหัวว่ะ
เอางี้
โอ้โหกูทำสองอาทิตย์ กูจะรั่ว
เดี๋ยว คือผมผมมีเหตุและผลนะที่ผมหยิบมาผมจะเอาเป็นแรงบันดาลใจในการทำสวนของผมไงแล้วเดี๋ยวผมจะทำคืนให้
ไอ้นี่คือแรงบันดาลใจมึง
เอ้ยเอา
และนี่คือแรงบันดาลใจกู
อยู่กันก่อนอยู่
กูออกเกมเสร็จปุ๊บกูลบเพื่อนมึงออกแล้วมึงจะเข้าเซิร์ฟกูไม่ได้อีกเลย
ไม่ไม่ได้
ไม่ใช่แค่มึงเข้าเซิร์ฟกูไม่ได้นะเอฟต่อไปนี้กูบอกยามในหมู่บ้านกูไม่ให้มึงเข้า
คนอย่างมึงอ่ะกูรู้อยู่แล้วกูเลยไม่ได้รับมึงเป็นเพื่อนในเกม
เดี๋ยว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 
แต่นี่มึงใช้อำนาจบารมีน้องพี่ปิมเข้ามาแล้วก็เด็ดกูที่อยู่เซิร์ฟพี่ปิมกูนั่งรถไปบ้านอ่ะ
จี๊ดจี๊ด ใจเย็นแกช่างมันกายช่างมันน้องไอ้เหี้ยมึงทำน้องกู
ไม่พี่
โอเค
ขึ้นแล้ว
กูฉกมึงมาหนึ่งกูฉกพี่ปิมมาหนึ่งเดี๋ยวกูปลูกคืนสิบต้น
แล้วมึงไปเข้าใจระบบเกมก่อนแล้วมึงจะรู้สึกผิดกับสิ่งที่มึงทำไป
สิ่งสิ่งที่มึงทำลงไปอ่ะพอเผลออ่ะมึงบวชให้กูยังไม่หายเลย
อืม ขอขออนุญาตกายหงิดกับปิมคุงนะครับอัดคลิปครับผมอัดคลิปครับ
โปรไฟล์หลังจากนั้นลบเพื่อน
อ่ะ ฮะ เดี๋ยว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 พี่เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพี่อยู่กันก่อนพี่อยู่กันก่อนอยู่กันก่อนพี่
เลิกเป็นเพื่อนเลิกเป็นเพื่อน
ผม ผมผม
ไม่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 อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอฟเอฟเอฟตอนนี้มันอยู่ในเกมใช่ปะ
อ่ะ อ่ะ
แป๊บหนึ่งพี่กำลังเข้าไปหาแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ครับ ครับพี่
นี่พี่ไว้ใจน้องเนี่ยน้องเป็นคนดีเอฟยังอยู่ใช่ไหมอ่า
อ่ะ ยังอยู่ในเซิร์ฟอยู่
ปิดการทำงานของเซิร์ฟเวอร์นี้อ่าไป มึงกับกูรู้จักกันแค่นี้ พอกันที หมูสับไม่มีมึง
ฮะอันนี้กูไม่ทำอะไรอ่ะ อันนี้คือไม่ทำอะไร คือ
ปิดเซิร์ฟแล้วกูไม่เข้ากับมึงเลยไอ้เวร มึงยังถามอีกเหรอพี่ทำอะไร
ไม่ เดี๋ยวผมตั้งช่วยทำสถานะให้เต็มที่เลยมันจะนานแค่ไหนผมก็จะทำให้พี่และกายเอง
อยู่ที่เรื่องเงินเอฟมันอยู่ที่เรื่องความไว้ใจ
ผมนี่ไงผมผมซื้อใจพวกพี่ไงผมทำให้สิบผลสวยๆเลยและพี่จะภูมิใจในตัวน้องคนนี้และพี่จะได้คนเข้ามาในตี้อีกหนึ่งคนเลยนะเว้ย
กูกำลังจะโทรไปบอกยามกูว่าแม่ให้มึงเข้าบ้านกู กูกลัวของในหมู่บ้านกูจะหายเดี๋ยวกูโทรถามพี่เจนดิว่ามึงเข้ามาบ้านเนี่ยอะไรหายหรือเปล่าเนี่ยไอ้ยี่กายยังงอมดิยี่กายเงียบเลย
เฮ้ยเฮ้ยกาย
กายเงียบเลย
ผมกำลังผมกำลังซ่อมอยู่พี่เอฟมันก็ไม่มีอะไรมากเว้ยก็
อ่ะ อ่ะ
สามสิบเจ็ด Robux ที่มึงกดไปอ่ะกูต้องจ่ายพัน
อ่ะ
Robux เพื่อเอากลับมาไม่ใช่พัน Robux เลยพี่พิมพ์สามสี่พัน
เชี่ย
Robux เพราะว่า
ใช่
สี่พัน
มันต้องวน
หรอ
กาย
สปริงเกอร์
เออมันมันมันไม่มีทางแค่แค่นั้นกายมันนู่นมันเยอะ
ใช่ ใช่ถ้าแชทถ้าแชทอธิบาย
เพราะว่ามันต้องเร่งเวลาด้วย
อธิบายแชทเข้าใจนะครับตัดเรื่องเวลาที่เราต้องเสียเวลาฟรีไปนะครับผมเอาแค่เรื่องเงินพอสามสิบเจ็ด
เฮีย
Robux หนึ่งคลิกของคุณอ่ะมันเท่ากับว่า สามพันเจ็ดร้อย Robux ผมอ่ะแล้วผมก็ต้องออนไลน์ทิ้งไว้กี่วันก็ไม่รู้พิมน้องพี่อ่ะจัดการด้วยพี่ผมไม่ไหวละ
คนเราอ่ะมัน
ไอ้เหี้ยเรียกน้องพี่กูก็อยากจะเลิกคบเหมือนกันมึงไม่รู้เหรอ มึงพูดมาได้น้องพี่
ผมบอกเลยว่าผมผมมาพร้อมพร้อมมาอยู่กับพวกพี่แล้วนี่คือแสดงความจริงใจเลย
พอให้มึงอยู่ไหม
อ่ะอยู่อ่ะอ่ะอ่ะพี่ผมอยู่ผมผมผมต้องทำไง ถ้าเกิดจะให้ผมอยู่ผมต้องทำไงบ้าง
เนี่ยสิ่งที่มึงทำได้นะ
ครับ
คือมึงต้องไปกวาดลานวัดเอฟไอ้เหี้ยในการกระทำผิดครั้งนี้
ฮัลโหลครับ
อุ้ย
โอ้โหแม่งไอ้เป็ดมาอีกกูลบเพื่อนไอ้เป็ดเพราะหนึ่งไม่ไว้ใจใครเลยเนี่ย
สวัสดีครับ ทำไมพี่
ล่าสุดไอ้เอฟแม่งมาขโมยผลกูกับไอ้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 กายโอ้โห
โคตรเหี้ยเลย
ผมล้าวเลย
ไม่คือมันเป็นแรงบันดาลใจ
มันบอกมันถ่ายคลิปมันบอกเห็นสวยดีเลยขอ
อ่ะอยากได้
พ่อมึง
ว่าผมอยากได้แต่แต่แต่แบบอ่าแต่เดี๋ยวผมช่วยปลูกคืนสิบผลพร้อมสถานะเลย
ช่วยปลูกคืนอยู่เลยอ่ะมันโอ๊ย
กูคืนมึงหยุดพูด
ไม่ไหวแล้วว่ะ
เหี้ยมึงหยุดพูด
แชทกูจะบอกให้นะมึงไม่ต้องสอนเขาเล่นนะเว้ยมันสอนไม่ขึ้นหรอกไอ้เหี้ยเข็นครกขึ้นภูเขาง่ายกว่าก็ไม่มีอะไรมากพี่ปิมถ้ารับพี่เอฟเข้าเซิร์ฟเมื่อไหร่บอกผมจะได้ออก พี่เป็ดพี่ปิมพี่ปิม
เฮ้ย เฮ้ย
พี่เป็ดปิ้งช้างหูช้างผม
ฮะ
ไม่เอาไอ้แกไอ้แกไอ้แก
ออกมาแล้ว
ไม่จริง
ไอ้แกไอ้ไก่
ผมออกมาแล้วผมออกมาแล้ว
ไอ้เหี้ยมีแต่โจรมีแต่โจร
ไม่ไม่อันอันนี้คุณ
มีแต่โจร
ไอ้เหี้ยหมูสับกูอยู่ไม่ได้แล้วว่ะ
อันนี้คุณไอ้นี่นะอันนี้อันนี้คุณคุณคุณระแวงผมเองนะกายไม่เชื่อใจพี่นะเข้าไปดูเฉยเข้าไปดูเฉย
เกมแม่งออนยี่สิบล้านคนกูต้องไปเล่นเซิร์ฟ private คนเดียวจริงเหรอวะ
ไอ้เหี้ยปิดคลิปจะได้นั่งด่าต่อไปไอ้เหี้ย
โอเคขอบคุณมากครับ
ไอ้เหี้ยเหมือนด่าไม่ได้เหมือนด่าอะไรกักกัก
ขอบคุณครับพี่เพชรขอบคุณครับกายครับพี่เปรมผมครับ และก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับเด็กขี้ฉา F Pongpitak เด็กขโมยผักคนนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมไปง้อกายหงิดกับปริมคุงก่อนละกันนะครับข้าวต้มสักถ้วยน่าจะโอเคตอนนี้น่าจะร้อนฉ่ำ <laughs> แต่ว่าผมบอกก่อนว่าเดี๋ยวผมจะมาเล่นแบบ Grow Garden แบบจริงจังแล้วแล้วก็จะศึกษารายละเอียด detail ในเกมต่างๆจะดูว่ามันต้องมีอะไรให้ทำบ้างมี bug อะไรที่ทำได้อะไรที่ทำไม่ได้แบบทำให้ผักเราโตผักเราใหญ่ได้บ้างคือผมจะมาเล่นแบบจริงจังแล้วแล้วก็เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับ Roblox แล้วก็ Grow Garden แล้วก็เกมอื่นๆที่อยู่ใน Roblox ด้วยฝากเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนถึงเรื่องนี้ สวัสดีครับ เฮ้ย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 ทำไมมันดูเล็กๆวะน้องทำไมมันมันดูแบบหนึ่งคนยืนได้อะ ไอสัตว์แม่งขำใส่กูไอ้